こんにちはครับทุกคนครับบอมจังไหนโยแล้ววันนี้ครับเราอยู่ในแบบของ Anime Warriors Simulator 2 นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวสำหรับในคลิปนี้ครับจะมารีวิวตัวละครนะครับทั้ง 5 ตัวเท่าที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหลังผมนั่นเองนะครับเอเกดดีนะครับที่อยู่ในข้างหลังผมนั่นเองนะครับก็คือตัวละครนะครับจากที่เราสุ่มไข่พิเศษจำกัดเวลาเองครับมีทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนั่นเองนะครับจะมีอานอสฮามายุจิโร่จินตงจินงูนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าชื่อตัวอะไรนะครับผมไม่รู้จักเรื่องนี้นะครับไม่รู้จักเรื่องอะไรนะฮะแต่ก็เป็นอันดับสูงสุดนะครับก็คือ 0.1 นั่นเองครับเดี๋ยวมารีวิวทีละตัวเลยนั่นเองนะครับผม มาสำหรับตัวแรกนะครับผมจะเริ่มตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับคืออานอสนะกันนะครับอานอสผมน่าจะเอาอานอสก่อนนะ อานอสนะครับผมเดี๋ยวดู skill เลยดีกว่านะ นี่นะครับอานอสนะครับผมหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับผมอานอสหรือเปล่าวะ น่าจะอานอสเนาะใช่ไหมยังไงก็อานอสแหละครับอานอสไม่ใช่คิริโตะแน่นอน นี่ฮะ skill นี่นะครับ2 3 4 ตี5รอบนะครับแล้วก็ใช้ skill จะเป็นแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ damage สูงสุดครับเลเวล100ครับก็อยู่ที่1,850,000นะครับแล้วก็ใช้นี่ก็อยู่ที่3,160,000นั่นเองนะครับตัวที่2ครับผมฮันมาจูจิโร่ครับแบบเร็วๆเลยนะฮะอันดับต่อมานะครับผมฮันมาจูจิโร่นะครับผม ระดับ 35% นะครับ ตี1รอบตี2รอบตี3รอบตี4รอบแล้วก็ตี5รอบนะครับใช้ skill แบบนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ damage ครับอยู่ที่2.8 ล้านนะครับผมใช้นี่ก็อยู่ที่4.9 ล้านนะครับแล้วก็ตัวต่อมานะครับจินโมรินั่นเองนะครับผมตัวนี้เลยนะฮะอันดับอยู่ที่ 12% นะครับผม ตัวสูงๆดีกว่านี่ครับมา ตี1รอบ2รอบ3รอบ4รอบตี4รอบนะครับผม skill แค่เนี้ยนะครับ damage นะครับก็อยู่ที่ damage ครับธรรมดาครับอยู่ที่3.7 ล้านนะครับแบบ shiny ก็อยู่ที่6.3 ล้านครับผม ตัวต่อไปครับผมก็จะเป็นซงจินงูนั่นเองนะครับผม ตี1รอบตี2รอบตี3รอบตี4รอบนะครับผม skill เป็นแบบนี้นะครับ ธรรมดาครับอยู่ที่5.5 ล้านครับตัว shiny อยู่ที่9.4 ล้านนั่นเองครับ โอเคครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ครับมันสามารถดูแคทได้นั่นเองเนาะก็คือต้องดูแบบนี้เลยนะครับเลเวลก็จะอยู่ที่ เลเวล110นะครับคือไม่สามารถอัพเวลได้นั่นเองนะฮะนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็มีโบนัสด้วยครับสร้างความเสียหาย 100% จากนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดของคุณนั่นเองนะฮะนี่เลยตี1รอบ2รอบ3รอบ4รอบ5รอบนะครับผมใช้ skill เชโด โอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมทั้งหมด5ตัวด้วยกันนั่นเองนะอาจจะรีวิวเร็วไปหน่อยนะเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะรีบมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็ขอโทษด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ได้ดีเลยมากครับแต่ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยละกันนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เอาละครับเพื่อนๆครับเป็นไงบ้างครับผมทั้งหมด5ตัวนี้ครับคิดว่าโหดกันหรือเปล่าแล้วอยากได้ไหมฮะแต่เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันหน่อยละกันครับสุดท้ายนี้ผมใครอยากให้ผมนะครับมาเล่นในเกมนี้อีกครับและอยากให้ทำเกมนี้ยาวๆแล้วทำกากไปเทพนะครับก็รบกวนหน่อยอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมหน่อยละกันครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำเกมนี้ต่อไปนั่นเองครับผมสัญญาครับว่าจะทำคลิปดีๆในเกมนี้ออกมาให้ดูกันอย่างแน่นอนครับก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็เจอกันครับผมตายโยนาระครับ